จะไปไหนกันครับ
ว่าหลอกได้เนี่ย
ไดโนจะไปไหนครับน้องไดโนจะไปไหนครับ ให้อาหารปลาที่ไหนครับ วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีน้ำแล้ว โอ้โห อะไรลูก
ทำไมเราจับ เป็นแบบนี้อ่ะ
อ๋อเขาปะถนนครับมันเป็นหลุมเขาก็เอายาง
ใช่อ่ะ
เขาเรียกอะไรยางมะตอยครับลูก หนีน้ำเร็ว รอพ่อด้วย ตามแม่ไป ไดโน่ไดโน่ขนมปังถุงแตกแล้วหรือเปล่า ตรงนี้นี่ตรงนี้ไดโน่ครับนี่เงาร่ม โอ้โหอารมณ์ดีครับจะให้อาหารปลา หนีแล้วหนีแล้ว โอ้ย เอาหลบน้ำหนึ่งรอบ โอ้ย ไปแล้วเพลินแล้วครับ เฮ้ยโอ้โห
มาก่อน
อ้าวจะปล่อยปลาก่อนหรือว่าจะให้อาหารก่อนโอ้โหตรวจแล้วครับแม่
บอกได้
อ๋อ ปล่อยได้ ไหนปลาอยู่ไหน ไอโนแกะได้ไหม
บ้านบ้านได้
อ่ะปล่อยปลาก่อนกันนะลูกเดี๋ยวให้แม่แกะให้ ลมแรงมาก โนทำอะไรครับ
บอกว่า
ปลาอะไรครับปลานิล
นั่น
ปลานิลหัวดำ
นั่นหัวนั่น
อืมทำบุญจะได้เฮงๆปังๆนะครับ
บางบางครับเริ่มเลย
ไม่ได้ลูก
ฮะ
บ้านสาธุไอ้น้องสาธุเร็ว
สาธุครับ
พอแล้วแล้ว
จับกับแม่ครับ
นั่งลงนั่งครับ นั่งนั่งจับถุง จับมือแม่กัน
จับถุงด้วยครับเดี๋ยวเราจะมี
น้ำไปแล้วเหรอ ไหนอ่ะ วางของพ่อแม่ แม่
จ้า
แม่ของน้อง
แม่เอาให้หนูไง
ลงไป ไปนอนไกล ข้าวเลย
หรอ
ขนมปัง
หรอ
ปลาไม่กินข้าวกินขนมปัง
อ่าฉี่ก่อน ปลาตัวเล็ก ไอโดดูแม่นะ
โอ้โหไกลมากเลยเดโน
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยมันก็ลอยไป อ่ะ ไป
อ้าวทำไม ไม่ออกไป
เนี่ยเทรนกันใหญ่ครับเทรนกันใหญ่ครับโอ้โห
ปั้ง
พอมั่ง
ไม่ฟังแล้ว อ่าอะไร ฟังแล้ว
ข้ามไปลูกข้ามไม่ได้
ต้องอ้อมเหรอ ขอบคุณครับ โอ้โหเขาขยันมากเขาเดินอ้อมมาให้นะ เอายัง เนี่ยค่ะ
โอ้ โห
หมดแล้วครับลูกหมดแล้ว
ใครจะไปกินล่ะ
มาแข่งกันดีกว่าลูก อ่าของไอโนแค่ตรงนี้นะดูของแม่นะ
จ้า
โอ้แม่ไกลกว่าไดโนอีกอะ มาดูพ่อมั่ง
ต้องเข้ามา เข้ามา
ดูที่พ่อจะชนะแม่ไหม
ปลาเข้ามาเต็มเลย
เอาใหญ่ๆเลย
ขอบคุณครับ ดูเมื่อกี้แม่ถึงตรงไหนไดโน ไดโนครับ
สองกัน
โอ้โหไดโนไกลกว่าพ่อแน่เลย
สองกัน
อืม
ฟังเลย
ไกลจัง ดู ไดโนตามพ่อแล้วนะตบมือหน่อยขอกำลังใจหน่อย หนึ่งสอง สาม โอ้ พ่อชนะแม่นะ
หนึ่งเดี๋ยวนะให้หน่อย
หนึ่งสองสาม ผมได้
โอ้โหใครชนะครับแม่เหรอ
หน่อย อยากงาน
อุ้ยดูไกลมากเลยเลยดูของแม่อยู่นี่
ไดโนปลาเขาจะมากินของแกไหมเนี่ย เอาละครับโอ้โหเจาะรูแล้วครับแม่ไหนดูดิดูดิไดโน โอ้โหมีติดชิ่งนะครับติดชิ่ง
หนึ่งสองสาม
ไดโนอยู่ไหน ไดโนอยู่ไหน นี่ ไดโนอยู่ไหน
นี่กลับบ้านเลย
นะครับ
กินก่อนปลาเลย นะ ไอ้ อ้าว
อืม
โอ้ตรงนู้นเขากำลังสร้างใหม่ลูกเขากำลังสร้างใหม่
เอาตาดูใหญ่มาก
ปลาอยู่ไหนนะ
โอ้นี่ครับโอ้ ของมันไปไกลนึกแล้วอ่ะ
ฮะ
ง่ำไปแล้ว
เอาของน้องปลาของน้องปลา อืม
บ่นอะไรอะครับเนี่ย
ลูกแพะ
รูปแพะไหนขอดูหน่อยเป็นไงรูปแพะอะ
น้องบอกบัง
เป็นขนมปังเหรอ
ใช่
รูปแพะเหรอ
อื้อหือไกลจังเลยระวังนะร่วงนะ
ทำไมไม่ไกลอ่ะ
กินหมดเลย
ทำไมไม่มี แล้วครับ
ปลาเยอะมากๆเลยอะ
นับด้วย
เขาก็ หมูด้วย
หมุนด้วย
อันนี้รูปอะไรครับขนมปังรูปอะไรครับ
บอกว่ารู้แก่
รูปแกะ
อะไรกินของน้องได้อะ
อ่าก็โนให้เขาเขาก็กินของโนได้สิครับ กลับแล้วครับ
บ๊ายบายปลาก่อน
นะคะได้แล้วครับ
อ่ะ
บ๊ายบายกันครับ
ไปไปปลาไป
สวัสดีน้องปลาครับบ๊ายบายสวัสดีครับ